นาทีโดยประมาณนะครับเลาะริม โขงฝั่งนครพนมนะครับเริ่มต้นที่ลานพญาศรีสัตนคราชเลาะ
ข้อที่7ครับมองไปซ้ายมือริมฝั่งโขงตรงนี้
บริเวณ
เห็นศาลาทรงไทยประวัติศาสตร์
โบสถ์นักบุญอันนาบ้านหนองแสงนะครับไปถึงตรงนั้นเนี่ยเมื่อ
ศาลาทรงไทยไม่สวยจะมีความหมาย
เป็นช่วงฤดูแล้ง
ข้างในคือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่า
หรือ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะเห็นพระอาทิตย์
อาคารสีเหลืองกับมือสีเทา ที่งานจวนเก่าตรงนี้ในคืนวันที่
ที่ลงมาส่อง
12เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชปี 2498 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ดวงอาทิตย์จะตรงพอดีกับ หอระฆังนะครับ ทั้งสองด้านเดี๋ยวเราก็จะผ่านครับ แต่ว่าวันนี้พระอาทิตย์ก็ได้รับตาเราไปแล้วนะครับซึ่งอยู่ในช่วงฤดูหนาวนั่นเองครับ
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงมาประทับแรมที่นี่ราตรี
แต่ว่าความสวยงามก็ยังคงไม่หายไปจากภาพบนจอนะครับ
แล้ว วันที่ 13
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ
พฤศจิกายน 2498 ทั้งสองพระองค์
นครพนมทันข่าวมาสดกันอยู่ที่
เสด็จพระราชดำเนินไปอำเภอธาตุพนม และมีภาพถ่ายภาพหนึ่งจากที่
เรือท่องเที่ยวเทศบาลนะครับ
แก่ผมสั้นๆตัวเล็ก
พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสองฝั่งโขงสวัสดี FC
เรือรอบนี้ ถวายดอกบัวเขียวในหลวงรัชกาลที่9นะพระองค์ทรงพระวรกาย
พี่ศักดิ์นะครับ FC ตลอดกาลนะครับ
ดอกบัวเขียว
ก็เป็นบรรยากาศที่
ที่อยู่ที่คือการทุ่งจากใน
สวยงามในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ที่จังหวัดนครพนม
อย่า
บรรยากาศจะดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้
ตอนยายตุ้มถวายดอกบัวกันในหลวงวันนั้นยายตุ้มแกอายุ 102 ปี
PM 2.5 นี่ก็จะ ไม่ค่อยมีนะครับ
ถวายดอกบัวกันในหลวงรัชกาลที่9 เสร็จเรียบร้อยยายตุ้มมาทำบุญต่อ 3 รวมกันแล้วเป็น 105 ปี
ในช่วงนี้แล้วก็อากาศจะดีมากๆอากาศจะไม่ร้อนนะครับ
ยายตุ้มแกไม่ใช่เก่าแก่ตายอย่างมีความสุขตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
รับลมหนาวที่ริมโขงถือว่าสุดยอดเลยครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ
ถึงวันนี้
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะ
ให้มาแจ้งเกิดใหม่ในทะเบียนบ้านอำเภอไหนของประเทศไทย
บนเรือมีอาหาร
วันนี้นะครับ
ครับพี่โตโน่ซื้อ
ที่จังหวัดนครพนมสวยงามจริงนะ
หัวใจ
นะครับ เพื่อ จะให้เราได้ชมวิว
วิวทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่สวยงามจริงครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาเต็มลำนะครับนี่วันปกตินะครับยังขนาดนี้เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงครับ บางทีได้ออกทั้งสองรอบนะครับช่วงนี้
และส่วนหลักเก่าที่เราทำตั้งแต่สมัย
ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่
นายสมพร เป็นชัยภูมิมาเป็นผู้ว่าราชการ
คึกคักน่าดูกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมาไกลๆนะครับ
ยังบ่ได้ไป
ยังบ่ได้ไกลเลยอันนี้มาจากไหนกันครับ
วานรนิวาสวาริชภูมิสกลนคร
วานอนเสียงอย่างนี้ก็ดีเจอย่างแน่นอนเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ
เสียงสวยใสนะครับมาเที่ยวบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ได้ดูเขา
บอกหน่อย ดีเจอะไรคะดีเจ
ได้ดูเขา
อย่างน้อยๆใช่เราได้ดูเขาค่ะ
ไม่ได้ดูเรานะดูเขาอย่างเดียว
ไม่ได้ดูเราค่ะเราดูเขาอย่างเดียวเลยเขาสวยมาก
โอ้ยสวยงาม
เสียดายเขาหล่อๆค่ะ
นะเสียดายเขาหล่อๆหาไม่เจอว่าซานเขาไม่มองเราหรือเปล่า
นักจำได้กับการจำได้
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่
ส่งผู้ว่านครพนมรุ่น
ริมฝั่งแม่น้ำโขงหลายคนมาเที่ยว
รับมรณภาพแล้วทิ้งตายแต่ผู้ว่านครพนมไม่ตายท่านได้รับฉายาผู้ว่าดีเด่น
ไกลเลยนะครับนี่ ก็โดยนักพากย์มือหนึ่งนะครับ
นายสมพรเอกวงศา ในคอของท่านผู้ว่าห้อยพระธาตุพนมรุ่นปี 2483 รุ่นช่วยไทย พระธาตุพนมรุ่นช่วยไทยรุ่นนี้ใครมีเงิน5 ล้าน 6 ล้านไม่เดือดร้อนครอบครัวหาเช่าบูชาให้ลูกให้ผัวได้นะอาจจะหมื่น 20,000หรือเป็นแสนแล้วแต่ความพอใจนะครับผมยืนยันว่าพระธาตุพนมรุ่นนี้หาง่ายกว่าพระธรรมชโย
บรรยากาศสวยงามมาก
เพราะพระธรรมชโยเป็นพระองค์เดียวที่หาไม่เจอหรอกเนาะ มีใครเจอเหรอ ตอนนี้เราอยู่ชุมชนหนองแสงตำรวจน้ำที่เมื่อครู่ไปดูแลเรือเราก็อยู่ตรงนี้เข้าเวรสองนายอยู่ตรงนี้แต่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถ้าขี่เรือไปมันจะเปลืองน้ำมันมาก นะไม่คุ้มก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์จะเร็วกว่าสะดวกกว่า นะครับถ้าไม่ได้เข้าเวรก็ไปอยู่สถานีก็ห่างนี้ไป 400 เมตร
ชิลนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนี่สุดยอดเลย
จริงๆเราทำ MOU ให้พระอาทิตย์ตกที่ไม้กางเขนคู่ตรงที่มีว่าวอยู่นั่นแต่ตอนนี้พระอาทิตย์มันหลบเข้าเพราะตอนนี้อีสานตอนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็อีสานตอนบนนี้ยังมีฝนเลยฮะฝนหนาวสาวครวญฝนสุดท้ายของปีนี้ โอ้โห
Welcome to Thailand พร้อม
สาวๆสมุทรปราการ ได้ช่างภาพระดับอินเตอร์เลยนะเป็นช่างภาพให้เนาะ สั่งตรงจากนอกเลยนั่นน่ะช่างภาพ แถมยังเป็นคนถือเบียร์มาเสิร์ฟอีก
ว่าวอีสาน
กลางลำน้ำโขงหน้าเรือคือเกาะโดนๆมีความยาว7 กิโลครับ บนเกาะแห่งนี้แหละที่ว่าหนีห่าวจะมาสร้างโรงแรมน่ะ เอาแบบขึ้นมาให้ผมอยากให้ผมเอาเรือไปจอดผมบอกไปไม่ได้หรอก เราไม่อยากให้ความร่วมมือมันเสียบรรยากาศ มันเนี่ยอย่างเงี้ยมันทุบแล้วภูเขาตรงนั้นจะสร้างเมืองใหม่ของจีนตอนแรกจะมาซื้อที่แถวสะพาน
บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
ตอนตู้ห่าวยังไม่ไปไหน ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ปชัยเรียกไปทางโน้นนะฮะนักธุรกิจลงปูนซีเมนต์พากันระเบิดภูเขาตรงนี้ถ้ามันโล่งเตียนปุ๊บสร้างคอนโดขึ้นหลายๆชั้น ให้คนไทยน้ำลายไหล ข้ามไปเพราะลงทุนบ้านเราทางนี้มันจะลงทุนถูกกว่าเพื่อเอาเงินของไทย เงินไทยเราเยอะครับเห็นไหมครับ คนมีเงินเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ในที่ปลอดภัยกันหมด
อันนี้พากันมาเที่ยวจากที่ไหนกันครับ
ความสาม
จากสงขลาครับ
จากสงขลาโอ้จากสงขลาเลยครับท่านผู้ชมเป็นไงครับบรรยากาศ
ครับผม โอ้สุดยอดมากครับ
สุดยอดมากเลย
ครับ
<laughs> มาเที่ยวกี่วันแล้วครับนครพนม
มานครพนมมาวันนี้วันแรกครับ แต่ว่าขึ้นมาจากสงขลานี่อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
เลาะเที่ยวตั้งแต่ภูเรือเชียงคานไล่หนองคายบึงกาฬและก็คืนนี้
มานครพนมจะไปต่อมุกดาหารเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นครพนม ใช่ครับ จนถึงโขงเจียมครับ
<laughs> ทริปท่องเที่ยว เขา
เลาะแม่น้ำโขงตั้งแต่ต้นทางจนถึงสุดทาง
เลาะแม่น้ำโขงอย่างเดียว โอ้โหนี่สุดยอดเลยครับทริปนี้สุดยอดเลยนะครับ
ครับ ครับผม
จากสงขลา
ครับ
นะฮะเชิญชวนมาเที่ยวนครพนมนิดนึงครับเป็นไงครับมาดูแล้วบรรยากาศนะ
บรรยากาศน่าเที่ยวมากครับ
ว้าวมาก
บรรยากาศ ว้าวว้าวว้าว
ว้าวเลยนะ มาช่วงหน้าหนาวนี่สุดยอดเลย
ร่มรื่นครับ
มาแล้วแบบมันสุขทางใจอะค่ะ
ครับ
สุขทางใจเลยใช่ไหมครับเห็นบรรยากาศผู้คน
ใช่ มันจะมีความสุข ใช่
ครับ
แล้วผู้คนเขาแบบเหมือนกับ เป็นอะไรที่แบบเป็นมิตรอะ
ครับ
ค่ะ อยู่แบบเป็นมิตรกัน น่ารักค่ะน่ารัก
ขอบคุณพรุ่งนี้ไปต่อไหว้พระธาตุพนมไหม
บรรยากาศ ไปครับ
ใช่ไหมฮะเลาะไปเรื่อยๆเลยเนาะเย็นนี้พักที่นี่ก่อน
ครับ ครับ พักที่นี่พรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งครับ
พรุ่งนี้คืนหนึ่งโอ้ยังเที่ยวไม่สุดเลย
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับ
อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับจากไกลนะเลยนี่มาเที่ยวที่นครพนมนะครับ
นะครับไฮไลท์ของเราที่ทำ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ สุดยอดเลยครับ
แถวอุตรดิตถ์ฝนตก
พระอาทิตย์จะตกดินตอนไหนยังไม่ทราบนะครับ
ดวงอาทิตย์นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่ง
เราไม่เห็นพระอาทิตย์นะครับ
แต่เราไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วเสียดายมาก
เราจะออก 4 โมงครึ่งตรงเป๊ะถึงจะทันพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่ายิ่งหนาวยิ่งตกเร็วนะครับ
พระอาทิตย์อัสดงแล้วครับ
สว่างช้า
อากาศเย็นสบายนะครับถือว่าไม่หนาวมาก
ภาพถ่ายตรงนี้มันจะสวยมากนะฮะแต่ละวันแต่ละวันมันไม่เหมือน
ปกติถ้าพระอาทิตย์ตกดินก็จะเห็นในช่องนี้พอดีเลย
ช่องนี้เลยครับเป็นช่องหลังคาโบสถ์หรือ
ใช่ครับ
บางวันเราถ่ายไปจะเห็น
เปล่า
ช่องหลังคาโบสถ์สองอัน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนถ่ายภาพพรีเวดดิ้งที่จะแต่งงานกันก็มีตรงนี้
นี่ฮะตรงยอดแหลมๆเนี่ยนะครับพระอาทิตย์จะเข้าตรงกลางสะพานหรือตรงกลางระหว่างโบสถ์ระหว่าง หลังคาโบสถ์ทั้งสองแห่งเนี่ยนะครับ
แสงถ่ายแต่ละวันไม่เหมือนกัน
ตรงเป๊ะพอดีเลยนะครับ
ถ้าดวงอาทิตย์อยู่มันจะเป็นอย่างนี้
แต่ต้องมาให้ตรงเวลาแต่ว่าคนที่เขาอยู่บนเรือเนี่ยกัปตันเรือจะรู้ครับว่าจะใช้เวลาดึงเวลา
นี่ลำแสง เห็นไหม
ต้องใช้เวลานะครับ
แสงมันจะสวยนะครับถ้าถ่าย
ได้เห็นนะแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ
พอ พอดีเขาจะเลี้ยวมันจะเลี้ยวจะได้เห็นพอดี
แล้วถ่ายตรงนี้กับเรือลำนี้เท่านั้นครับจะได้ภาพสองครั้ง
เดี๋ยวเรือก็จะกลับลำนะครับนี่คือ
ครั้งแรกถ่ายภาพใน4 วินาทีพระอาทิตย์มันจะอยู่ใต้บันไดเป๊ะ
เส้นทางสุดท้ายที่จะพานักท่องเที่ยวชม
หลังจากนั้นเราข้ามไปประเทศลาวปุ๊บเอากล้องมาขวามือพระอาทิตย์จะขึ้นอยู่บันได
บริเวณ ริมฝั่ง
ตอนนี้กำลังไปดูบรรยากาศที่ริมฝั่งสปป.
เป็นเรือลำเดียวที่มีการบรรยายนักท่องเที่ยวได้ฟังนะครับลำอื่น
ลาวนะครับ
ตอนนี้เรือกำลังหันหัวทางขวามือนะครับซ้ายมือเราเป็น
ไม่มีนะครับมีแต่เมนูอาหาร นะฮะ อยากนั่งเรือเราล่องช้าคนละเก็บ50 บาท
จังหวัดนครพนมครับ ขวามือลาวครับแขวงคำม่วน
นะครับ เดี๋ยวเราพาท่านข้ามไปสวิตเซอร์ลาวนะ
บรรยากาศดีมากๆครับ
นะเห็นรอยเลื่อนพระแสงอยู่ใต้เรือเรานี่กำลังข้ามไปีตรงรอยเลื่อน
เอาอวนลงแล้วก็ ม อุปกรณ์ลอยน้ำพวกถังน้ำมันอวนน้ำมันนะครับ
เพราะมันออกจากท่าแขกลึกมาเรื่อยๆแต่
แล้วก็ปล่อยอวนลอยไปเรื่อยๆนะครับลอยไปตามกระแสน้ำเรือก็ตามไป
ไป พอมันเลื่อนในน้ำปุ๊บอย่างดีน้ำกระเพื่อม รอยเลื่อนให้ที่เห็นอยู่ต้องขยับปุ๊บ
เราเห็นจะรถนะฮะ
ลงเชียงใหม่เชียงราย คนพายเรือในน้ำอยู่ โอ้ยคนนครต้มคนนครแล้ว บางวันเนี่ยเขาแก้ผ้าพายเรือกับผู้บ่าวแก้ผ้า เสื้อนะครับ เขาเพราะอะไร พายทางน้ำไม่ว่าเร็ว เขาพายเร็ว เอา มาสวิตเซอร์ลาวแล้วนะครับ มานครมาขอกล้องมาจะถ่ายภาพกับประเทศไทย700แสงครับเอากล้องมากล้องมาโทรศัพท์มา
สวิตเซอร์ลาว <laughs> จะถึงสวิตเซอร์ลาวแล้วครับตอนนี้ ถ่าย
ใช้ครับใช้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เห็นครับ เห็นครับ แต่แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ย้อนแสง
กล้องบางรุ่นมันจะเป็นสีทองอ่ะ ลองกล้อง อันนี้มันจะขาว
เปิดไฟแล้ว
เออนี่ตัวนี้เห็นแสงหน่อย พี่หนึ่งเอาแขนหน่อยนิดหนึ่ง บังคนสวย
เอ๊ะ
ระวังระวัง
โอ้ย
โอเคครับ
ฮัลโหล
ท่านผู้เกียรติครับจังหวัดนครพนมเรามีสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติก็คือน้ำตกตาดขาม
ครับ
12 กิโลเมตรเท่ากัน แต่ที่สำคัญครับคนเกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่ผิวพรรณก็จะขาวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ
เงินในตัวเขาเด้ก็มีอยู่
ขาวผุดผ่องเป็นยองใย แต่ก็ sorry เสียใจกับใครบางคนถ้าเกิดวันจันทร์บางคนผิวขาวเหมือนดวงจันทร์แต่โชคร้ายไปโดนราหูอมจันทร์หรือกบกินเดือนท่านเคยคิดดู
โอ้ยบ่ฮอดร้อยดอก
ถ้ามันอมเต็มดวงเป็นไงครับเขาเอิ้นสาวแหล่ เพราะมันแหล่ธรรมดาก็อีแหล่บ้านหน้า ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกพี่มืดพี่บัวขาวเพราะราหูอมจันทร์ วันอังคารพระธาตุศรีคุณอำเภอนาแก67 กิโลเลยพระธาตุพนมไป วันพุธกลางคืนพระธาตุมรุกขนครเมืองเก่านครพนมเราเมื่อ650 ปีก่อนอยู่บ้านดอนนางหงต้นตำนานนาคีคำแก้วคำกอง นะครับ
เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเอาน้ำขึ้นมาครับครับป้ามา
ไม่ อันนี้เขาเรียบร้อยแล้ว
จ่ายนะ จ้า
ปิดบอกว่ามีแต่คนสวยๆมีแต่คนหล่อๆนะผมบอกให้ข้างหน้าเลย ถ้ามาช้ากว่านี้ความหล่อความสวยจะเหลือให้ผมเห็นน้อยกว่านี้นะผม ปิมประภาพร แล้วก็เคลียร์กับลูกสาวข้างล่าง
ปิดอีกไหม
เขาลูกสาวเขาทำ แอดมินอะไรด้วยกันแต่ก่อนเนี่ย ต้องแนะนำสิ่งที่ถูกต้องขนาดผู้สื่อข่าวใหญ่มาหาผมตลอดเลย
พิมพ์พาเที่ยว
นี่เขาพานางแบบพรีเซนเตอร์สาวลาวใต้มาหา
สถานไปถึงหัวใจ
ตอนนี้ คืออยู่ฝั่งลาวอากาศจะเย็นกว่าบ้านเรานะฮะ
บรรยากาศสองฝั่งโอเคนะครับ
บรรยากาศสุดยอดครับตอนนี้
แต่มันจะสดชื่นถ้าเป็นทะเลขี้เกลือขึ้นหน้าผมจะเหนียวตั้งนะแต่นี้มันจะสดชื่นคือคนต่างจังหวัดมีโอกาสนอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืนเพิ่ม
บรรยากาศวันเวลา พอดีเลยสำหรับมานั่งเรือในวันนี้
อืม
1 ปีครับ
ไม่ต้องเสียใจนะครับ
นอน
สวยงาม
ท่านที่ยัง
นครพนม 10 คืน
สวยงามผู้ใดมา
ไม่มา
อายุยืน10 ปีถ้ายืนนานๆเหนื่อยนั่งเรือเทศบาลหายเลยบาท
ต้องรีบมานะครับ ท่องเที่ยวเรือนะครับ
เพราะว่าถ้าขวดน้ำเปล่ากระสอบปุ๋ยละ11
สวยงามมากครับ
บาท เมื่อวานเรือออก3เที่ยวที่29 บาทผมยืนบรรยาย3 ชั่วโมง
เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ Live หน้านะครับเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศ
รอบนี้ไม่มีอะไรครับ ผมอายุ 64 ปีนี้ถ้าผมอยู่บ้านเฉยๆเมียด่าอย่างเดียวน่ะ
ท่องเที่ยวนครพนมมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้
อยู่บ้านมีเมีย มอม้าคือเมียเนี่ยมันจะแก่ง่าย
ลาไปก่อนครับ
แต่มาเจอไหมมันจะมีความสุขครับ ได้สัมผัสอากาศที่ดีได้เจอผู้คนที่หลากหลาย
มากินได้ไหม
นะ